สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่ามีข่าวที่เรียกว่าสั่นสะเทือนเลยนะฮะ วงการเรียกว่าซื้อขายการ์ดเลยของอเมริกานะครับ มันคือเรื่องอะไรไหมฮะ มันคือการ์ดนะฮะที่ถูกซื้อขายนะฮะผ่าน eBay นะฮะ แล้วก็ส่งไปที่ eBay Authentication นะฮะ ปรากฏว่ามันหายระหว่างทางนะฮะ ซึ่งไอ้การ์ดมูลค่าที่มันหายเนี่ยมูลค่าหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหเรียกว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ต้องบอกนะว่าประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะคุณชอนนะฮะจะใช้ ไอ จี ที่ชื่อว่า Victory Investment นะฮะออกมาโพสต์นะฮะทาง ไอ จี นั้นแล้วก็เล่าเรียกว่าเรื่องราวของเขานะคือเขาบอกว่านะฮะเขาเองเนี่ยนะขายการ์ดใบนี้นะครับตัวเอ่อ Ty Cobb Green Portrait นะฮะใบนี้นะ ด้วยมูลค่านะฮะเอ่อคือใบนี้เลยนะฮะประมาณ หมื่น เหรียญนะฮะซึ่งแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับเอ่อแล้วก็ไอ้การ์ดใบนี้นะครับตาม eBay ก็คือถ้ามันเกินมีมูลค่าเกิน สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยมันก็ต้องถูกส่งไป authenticate นะหรือว่าเป็นการการันตีเนี่ยว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณซื้อมาเนี่ยตรงถูกต้องกับนะกับสิ่งที่คนขายเนี่ยได้บอกมาอย่างเงี้ยนะครับอ่าซึ่งคนที่ทำการ authenticate นะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะก็คือ พี เอส เอ นั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็อ่าพออ่าพอมีการซื้อขายเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณชอนเนี่ยก็ส่งการ์ดไปนี้นะฮะไป authenticate แต่ว่าเนื่องจากว่าการ์ดที่มีมูลค่าสูงมากนะฮะหลายแสนบาทเนี่ยคุณชอนเขาก็เลยใส่ Apple AirTag เนี่ยนะใส่ลงไปในกล่องพัสดุด้วยนะครับ ซึ่งอ่าโอเค เขาก็พยายามจะ tracking นะปรากฏว่าไอ้ตัว ยู เอส พี เอส tracking เอ่อ system ของเขาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเฮ้ย มัน track ได้แค่ออกจากเมืองของเขาเนี่ยนะครับคือเมืองแคนซัสเนะออกจากแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็เฮ้ยทำไมมันไม่มีการอัปเดตเลยนะครับแต่โชคดีที่ว่าเขามีไอ้ตัว Apple AirTag นะเขาก็เลยเรียกว่า tracking ปรากฏว่านะไอ้พัสดุของเขาเนี่ยฮะมันไปอยู่ที่โกดังนะครับของ ยู เอส พี เอส ที่เมืองซานตาอานาก็คือเป็นเมืองที่ตั้งของ พี เอส เอ นี่เองแต่ว่าเอ่ออยู่ในโกดังเนี่ยเกือบอาทิตย์นะฮะไม่ไปไหนเลยนะฮะจนทำให้คุณชอเนี่ยนะต้องติดต่อไปทางที่ ยู เอส พี เอส ที่ซานตาอานาบอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้ของของฉันเนี่ยมันอยู่ในโกดังเนี่ยเกือบอาทิตย์แล้วมันไม่ไหนไปสักทีเลยนะฮะซึ่งทางเอ่อต้องบอกว่า staff นะฮะของทาง ยู เอส พี เอส บอกเฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงว่าว่าไอ้พัสดุของคุณมันอยู่ตรงนี้นะคือทางคุณชอนบอกว่าเฮ้ยฉันรู้ว่าฉันใส่ตัว Apple AirTag ไว้นะฮะซึ่งพอติดต่อเรียบร้อยปุ๊บ วันรุ่งขึ้นนะฮะพัสดุอันเนี้ยของคุณชอนเนี่ยนะฮะก็ถูกส่งไปที่ พี เอส เอ นะฮะเพื่อทำตาเพื่อทำการ authenticate แต่ปรากฏว่าไอ้พัสดุอันนี้นะ มันถูกกรีดนะฮะแล้วก็เอาการ์ดนะไอ้ Ty Cobb Green เนี่ยไปนะครับซึ่งตัว Apple AirTag เนี่ยยังอยู่ข้างในกล่องนะฮะและผมเข้าใจว่าคนขโมยเนี่ยก็คงจะปิดเทปให้มันเหมือนเดิมนะแล้วก็ส่งไปให้ทาง พี เอส เอ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้นะไม่ได้เกิดครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่า เอ่อหลังจากที่คุณชอนเนี่ยเพิ่งขายการ์ดใบนี้นะฮะไปไม่กี่วันนะก่อนที่จะรู้ว่าการ์ดหายนะครับอ่ะเขาก็ขายการ์ดเรียกว่าคล้ายๆเดิมเลยนะฮะก็คือเนี่ยนะฮะสกรีน Ty Cobb นะครับเอ่อ พี เอส เอ สองนะนะครับมูลค่า หกพันห้าร้อย เหรียญคือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะก็คือใส่ตัว Apple AirTag ไปนะครับแล้วก็ส่งไปแล้วก็คล้ายๆเดิมก็คือเอ่อ ยู เอส พี เอส System เนี่ยไม่สามารถ track ต่อได้แล้วก็ ไอตัว Apple AirTag เนี่ยก็ locate ตำแหน่งว่ามันก็ไปอยู่ที่โกดังของ ยู เอส พี เอส นั่นแหละนะแท็กที่ซานตาแอนนาแต่ปรากฏว่าเอ่อคือเขาก็พยายามที่จะเข้าไปหาปรากฏว่าโอ้โหมันมันอยู่ตรงไหนไม่รู้มันหาหาไม่เจอเลยในตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยการ์ดใบนี้นะฮะไอ้ตัว red เนี่ยฮะก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันหายหรือเปล่าแต่ก็มีโอกาสสูงมากเลยที่จะหายนะฮะซ้ำรอยเดิมนะครับนะซึ่ง ทั่วไปนะถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะแน่นอนเอ่อคนซื้อเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่า เพราะว่าคนซื้อเนี่ยไม่ได้ของไม่ได้ของใช่ไหมฮะมัน พี เอส เอ เองเนี่ยเขาก็จะ refund เงินเต็มจำนวนแน่นอนเลยนะฮะอ่าคราวนี้ถ้าเกิดของหายนะระหว่าง พี เอส เอ อ่า authenticate แล้วส่งให้เอ่อคนซื้อเนี่ยอันนี้ผมก็เชื่อว่า พี เอส เอ คงรับผิดชอบนะแต่ว่าในกรณีเนี่ยคือหายระหว่างที่ คนขายส่งไปให้ พี เอส เอ เพื่อ authenticate เนี่ย ตอนนี้เองเนี่ยผมก็ยังคิดว่าคนรับผิดชอบเนี่ยเป็นคนขายเรียกว่าเต็มเต็มเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าในเคสแบบนี้นะทาง พี เอส เอ หรือ eBay เนี่ยจะมีเรียกว่ามาตรการอะไรออกมาเยียวยาหรือเปล่านะเพราะว่าไงไหมฮะเพราะว่า พอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บนะฮะคุณชอนเขาก็ไปติดต่อเลยที่ ยู เอส พี เอส ที่ซานตาอานาแล้วก็ไปแจ้งความด้วยนะและปรากฏว่านะฮะไอเหตุการณ์แบบนี้นะไอของหายนะไอตัวการ์ดหายระหว่างที่จะส่งไปเอ่อ พี เอส เอ เนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้หายแค่คนแรกนะมีหายแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทาง ยู เอส พี เอส เขาก็บอกนะฮะว่าการ์ดนะหรือว่ากล่องไอ้แบบนี้นะที่มีพัสดุเงี้ยส่งไปที่เนี่ยส่งไปที่ พี เอส เอ เนี่ยนะฮะวันวันหนึ่งประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน กล่อง ซึ่งหมายความว่าเจ้าหน้าที่ของ พี เอส เอ เนี่ยเขารู้เลยว่าไอเนี้ย คือ sport card หรือว่าเป็นการ์ดนะซึ่งแน่นอนพวกนี้คือมีมูลค่าสูงนะครับเพราะอันนี้เองเนี่ยนะฮะมันเป็นเหมือนเรียกว่าเออ เหมือนเป็นช่องโหว่นะทำให้เอ่อเรียกว่าเป็นคนภายในของ ยู เอส พี เอส เองเนี่ยรู้และสามารถที่จะเอ่อทำการขโมยไปได้ซึ่ง in case เนี่ยนะฮะคุณชอนเองเขาก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นคนในของ ยู เอส พี เอส นะฮะเพราะว่าเฮ้ยมันหาอยู่ในแบบ system อะไรนะระบบของคุณน่ะมันต้องมีคนหนึ่งที่แบบ แอบกรีดแล้วก็เอาออกไปไงนะครับพอเคสนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะคือคุณชอนเขาก็ไปคุยกับทาง ยู เอส พี เอส นั่นแหละทางเจ้าหน้าที่ของ ยู เอส พี เอส เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็มี trick นะที่เรียกว่าจะลดความเสี่ยงนะที่ให้การ์ดหายระหว่างทางแบบนี้ได้นะบอกว่าอย่างแรกเลยนะฮะคือไอ้พัสดุนะที่ส่งไปอย่างเงี้ยนะฮะ พยายาม ส่งที่เป็นแบบเออเป็นกล่องนะครับอย่าส่งเป็น bubble เป็นซองเงี้ยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเออไอ้ส่งแบบ bubble อย่างเงี้ยนะฮะเวลาที่มันผ่าน process เอ่อส่ง แล้วระหว่างทางเงี้ยมันต้องใช้คนในการที่จะ handle นะถ้าเป็นกล่องมันสามารถผ่านเครื่องไปได้เลยนะมันหมายความว่าไอ้ค่าส่งเป็นกล่องเนี่ยนะมันก็จะผ่านมือคนน้อยกว่าโอกาสที่จะหายมันก็น้อยกว่า คือผมไม่รู้ว่าแบบนี้มันใช้แบบเดียวกับที่เมืองไทยได้หรือเปล่านะแต่ว่านี่ที่ ยู เอส พี เอส นะเขาแนะนำมานะฮะอย่างที่สองคือคือพยายามจะใส่เป็นกล่องเล็กนะฮะพยายามใส่เป็น double box นะครับคือกล่องเล็กแล้วก็อาจจะซ้อนในกล่องใหญ่อีกทีนึงนะเพื่ออะไรเพื่ออย่างแรกเลยคือ ไม่ให้คนเรียกว่ารู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือการ์ดหรือว่าเป็นของที่มันมีมูลค่านะมันอาจจะเป็นของอะไรก็ได้ที่มีมูลค่าใหญ่ๆนะและพอเป็นกล่องใหญ่ปุ๊บเนี่ยการที่เขาจะแบบโหกรีดเอามาเนี่ยมันทำได้ยากและใช้เวลานานกว่ามันโอกาสที่จะหายก็น้อยกว่านะครับอ่าอย่างที่สองก็คือเขาบอกว่าให้ใช้เอ่อ tamper evident tape นะฮะก็คือไอ้เทปที่มันเขียนว่าเอ่อ คำนะมันเป็นเทปกันขโมยแต่ว่าเฮ้ยปิดแล้วปุ๊บนะถ้าเทปนี้มีการเอ่อแกะหรือมีการฉีกขาดห้ามรับสินค้าอะไรเงี้ยนะฮะเพราะเพราะผมว่าคิดว่าในเคสเนี้ยนะฮะคือเอ่อพอเขากรีดปุ๊บเนี่ยเขาก็แปะเดิมนะเพราะงั้นหมายความว่าเขาก็ไม่รู้เลยว่าเอ้ยไอ้ไอ้ที่เขาแปะมาเนี่ยนะมันแบบเออมันเป็นของดั้งเดิมหรือเปล่านะอย่างนี้นะฮะอย่างที่สองที่สามก็คือพยายามเลือกนะครับการส่งที่เร็วที่สุดนะซึ่งอเมริกาบอกว่ามันมีส่งแบบว่าเอ่อใครนะ overnight นะคือส่งวันนี้ได้พรุ่งนี้นะพอมันส่งเร็วปุ๊บเนี่ยการผ่านมือคนนะยิ่งน้อยนะฮะถ้าเป็นบ้านเราคงเป็น อี เอ็ม เอส นะผมว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็อันที่สี่นะฮะเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการส่งในช่วงสุดสัปดาห์นะฮะเพราะว่าเหมือนพอส่งไปปุ๊บเนี่ยมันต้องไปค้างอยู่ที่โกดังก่อนเสาร์อาทิตย์แล้วถึงจะส่งต่อนะแต่ผมว่าเมืองไทยไม่เป็นอย่างนั้นนะผมว่าเมืองไทยมันส่งทุกวันเลยนะฮะผมว่าอันนี้เราน่าจะโอเคหน่อยนะครับอันที่ห้านี่ผมว่าผมว่าสำคัญมากเลยคือการทำประกันนะฮะทำประกันผมว่าอันนี้หลายคนมองข้ามนะครับซึ่งในเคสเนี้ยคุณชอนเองพลาดตรงนี้นะฮะเพราะว่าโหของมูลค่าหลายแสนนะเขาไม่ได้ทำประกันนะพอเหตุเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะหมายความว่าเขารับเต็มๆเลยนะครับแล้วก็อันที่หกสุดท้ายเลยคือพยายามเก็บหลักฐานในทุกขั้นตอนเลยนะคือถ่ายรูปนะก่อนจะส่งถ่ายรูปเลยว่าเฮ้ยเนี่ยแพ็กเกจก่อนส่งไปอย่างนี้นะอ่าพอไปไปถึงที่นะ พี เอส เอ เองปุ๊บของหายก็บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละมันมีการกรีดขึ้นระหว่างทางอ่ะนี่คืออันนี้คือสิ่งที่ทางเอ่อ ยู เอส พี เอส บอกมานะซึ่งผมก็คิดว่าโอเคสำหรับเราและบ้านเราเองเนี่ยคงไม่มีปัญหาเรื่องส่งไป authenticate อยู่แล้วแต่ผมยังคิดว่าเรื่องการส่งการ์ดหรือว่าส่งของเนี่ยทางไปรษณีย์ผมก็คิดว่ามันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะเพราะเรื่องมันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะผมก็ลองมาหาข้อมูลนะคราวนี้เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ อี เอ็ม เอส ที่เราส่งทุกวันเนี่ยนะฮะผมแนะนำนะผมเองทุกครั้งเลยผมส่ง อี เอ็ม เอส ตลอดนะเพื่ออยากให้ถึงมือคนซื้อผมเร็วที่สุดนะแล้วก็ อี เอ็ม เอส จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นมีการทำประกันในตัวเองนะมูลค่าไม่เกิน สองพัน บาทนะฮะหมายความว่าถ้าการ์ดเราเนี่ยมีมูลค่าไม่เกิน สองพัน บาทว่าโอเคนะส่ง อี เอ็ม เอส ก็โอเคเลยนะแต่ว่าถ้ามันเกิน สองพัน บาทล่ะนะผมก็ไปหาข้อมูลมันนะตอนนี้เองเนี่ยนะทางไปรษณีย์ไทยนะเขาบอกว่าสามารถทำประกันเพิ่มนะฮะได้จนถึง value ของสินค้าเนี่ยถึง ห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งเขาคิดยังไงเขาบอกว่าเขาคิดค่าบริการนะคือสิบ บาทนะต่อมูลค่าของสินค้าห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็บวกอีกเอ่อสิบห้าบาทนะครับค่าเรียกว่าอะไรนะค่าบริการหรือหนึ่งร้อยห้าสิบนะจะไม่ได้ละอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีของเนี่ยมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับเราจะเสียเอ่อค่าทำประกันประมาณพันนิดๆบาทเท่านั้นเองนะครับพันกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพันสิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าของอะไรมีมูลค่าเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับผมคิดว่าถ้าของเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขนาดนั้นนะนะฮะถ้ามันไม่ได้เอ่อเหลือบ่ากว่าแรงแบบโอ้โหอยู่ไกลกันมากนะเอาไปส่งให้กับมือเนี่ยผมว่าก็ปลอดภัยกว่าแต่ว่าอย่างอย่างผมเนี่ยผมเองเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะจะส่งไปโหไปกรุงเทพหรือไปส่งแบบภาคใต้เงี้ยคงแบบไปส่งด้วยตัวเองอาจจะลำบากนะถ้าจะส่งไปรษณีย์ผมก็ว่ามันก็มีนี่ฮะผมไปหาข้อมูลมามันมีบริษัทที่เป็นเอ่อบริษัทเอกชนเนี่ยที่รับประกันของสินค้าเลยก็มีครับทนจนถึงได้ว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะผมว่าโอ้อันนี้ก็ผมว่าเออเป็น option ที่ดีมากนะสำหรับใครที่จะทำการส่งของซื้อขายที่การที่มีมูลค่าสูงจริงๆนะผมว่าอันนี้แนะนำจริงๆเลยนะฮะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครมีอะไรนะก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะผมเนี่ยอ่านตลอดแล้วเลยว่าตอบแทบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์นะกด subscribe ด้วยนะเรียกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ